สวัสดีค่ะ สรุปวิเคราะห์หวยลาวกันนะคะสำหรับงวดของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ งวดที่แล้ว ห่างไกลมากเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยจากผลที่ออกเป็นเลขเบิ้ลอีกแล้วนะคะ หกหก หกหกเจ็ดสอง นะคะ ไม่โดนเลยนะ เดี๋ยวขอย้อนให้ดูงวดที่แล้วนะคะ วันที่ยี่ วันที่ สิบแปด ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่วันที่ สิบแปด นะคะ ที่เราลงให้เนาะ ออกเป็น หกหกเจ็ดสอง ไม่มีตรงเลยนะคะ ขนาดเลขเด่น ที่เราไม่ได้เอามาลงนะคะ ก็ไม่มานะ คิดดูสิ อันนี้ ห้า ตัวแล้ว อันนี้ตัวที่ หก นะคะ หก ตัวเลยอะไม่มานะคะ ไปออกเลขซ้ำซะ สอง ตัวนะคะ ก็คือเลข หกหก ไม่เข้าใจจริงๆว่าหวยลาวเขาจะแม่นอะไรเบอร์นั้นนะคะ ว่าจับแล้วได้เลขเบิ้ลตลอดนะคะ เบิ้ลสามงวดติดแล้วนะ ท้อแท้มากกับการจับเลขของหวยลาวช่วงหลังๆนี้นะคะ ก็เลยไม่มีเลขสรุปมาให้ดูสำหรับที่ว่าเข้านะคะ เลขเด่นก็ไม่เข้า ห้า ก็ไม่มา สี่ ก็ไม่มา สาม ก็ไม่มา ศูนย์ เก้า แปด ไม่มาเลยนะคะ เอามาเป็นงวดใหม่นะ ของวันที่ ยี่สิบสอง เดี๋ยวค่อยดูกันนะ มีตัวเลขอะไรบ้าง วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางก่อนแล้วกันเนาะ ช่วงนี้เขาจะออกเบิ้ลบ่อยนะ สามงวดติดแล้วนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจนะ เราก็ไม่มั่นใจจริงๆ เพราะว่าพอออกเป็นเลขเบิ้ลบ่อยปุ๊บเนี่ย การที่จะตัดตัวเลขหรือจะลงตัวเลขเนี่ย แทบไม่มีแนวทางอะไรมาลงให้เลย เพราะว่าอย่างชุดนี้เลขต่างๆเนี่ย อ่ะ อันนี้เลขสาม อ่ะผิดเลยเห็นไหม เลขต่างๆที่เราเอามาลงเนี่ย เราก็จะมาจากเลขคำนวณนะคะ แต่หลังๆเนี่ยรู้สึกเลยว่าเลขคำนวณไม่แม่นแล้ว ไม่รู้ทำไมนะ คือปกติตั้งแต่ให้จับตัวเลขมาเริ่มคำนวณหวยลาวนะคะ ย้อนหลังเนี่ย ตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม มาเนี่ย รู้สึกเมื่อก่อนเนี่ยเข้าบ่อยมากนะคะ ต้องไม่เข้าสองตัว สามตัวก็อย่างน้อยต้องมีเลขเด่นอะเข้าทุกงวดเลยนะ อาจจะมีหลุดไปงวดนึง แต่ไม่เคยหลุดแบบติดต่อกัน สองสาม งวดขนาดนี้นะคะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเป็นอะไรที่เบิ้ลสายเบิ้ลมากเลยนะ หวยลาวหลังๆนะ เบิ้ลบ่อยมาก ตองก็มีนะคะ บางงวดมีตัวเลขอยู่แค่สองตัวเอง อย่างงวดไหนอะ เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด อย่างนั้นนะแบบ อุ๊ยตายแล้ว แบบคิดยากมากนะคะ แบบนั้นนะคะ ลงให้เลยนะ ระหว่างพูดไปก็เขียนตัวเลขไปให้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะ สำหรับชุดสรุป ตัวเลขจะคล้ายๆกับชุดคำนวณ สี่ ตัวนะคะ เพราะว่าชุดนั้นเราก็จับมาจากเลขกลุ่มนี้แหละ แล้วก็คัดให้นะคะ ก็จะได้เป็นเลขชุดนั้นมา แล้วก็เดี๋ยวใครที่ไม่ได้ไปดูชุดที่เป็น สี่ ตัวนะคะ ก็ชุดที่เอามาลงก็จะมีเลขนั้นด้วยนะคะ อ่ะเขียนให้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กัน อ่ะตัวนี้เลยนะคะแปดหนึ่งสามห้า ชุดนี้นะคะจะอยู่ในกลุ่มของตัวเลขที่ เราลงให้จากเลขคำนวณนะคะ ฝาหาย ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขในรอบนี้นะคะเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์สามแปดนะ หนึ่งห้าศูนย์สามแปดกลุ่มนี้เป็นเลขที่อ่าพูดก่อนอย่างงวดที่แล้วเลขหก เลขหกเนี่ยเป็นเลขที่มามากที่สุดที่เรา คำนวณได้นะคะจากทั้งหมด ไม่แน่ใจว่ายี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดสูตรนะคะแต่ว่ามันเป็นเลขเด่นเนาะซึ่งโดยปกติแล้ว พักหลังๆนะคะเราจะไม่ได้เอาเลขที่มันแบบเด่นที่สุดตัดมาให้นะคะเราจะตัดเลขที่มันมาตรงกลางนะคะเพราะว่าสถิติมักจะออกเลขที่มากลางๆมากกว่าเลขที่เด่นที่สุดมักจะไม่มานะคะแล้วกลายเป็นว่างวดที่แล้วหก เด่นมากก็คือเราก็เลยตัดหกออกไปเลยก็คือเป็นหกหก มาทั้งสองตำแหน่งเลยนะคะแล้วก็เจ็ดสองซึ่ง เจ็ดเรามองว่างวดก่อนนั้นมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดเราก็เลยไม่คิดว่ามันจะมาอีกก็เลยตัดเจ็ดออก สอง สองนี่ ไม่มีเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปไม่ว่าจะเป็นเลขคำนวณสามตัวหรือสี่ตัวนะคะเราก็จะบอกว่าสูตรเนี่ยเราคิดขึ้นมาใหม่เพราะว่าสูตรเราหลุดก็จะมีสูตรที่มันจะตามมาก็คือสูตรที่มันคำนวณได้หกนะคะก็จะใช้ต่อ กลับมาที่เลขจับจับตัวเลขกันนะคะ ในงวดนี้เนี่ย เราไม่อยากให้ตัดตัวไหนเลยเพราะว่า เลขห้าเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสามเลขแปดเนี่ยมาที่ใกล้เคียงกันมากมีที่หนึ่งเนี่ยที่มาน้อยกว่าพวกเลยนะคะที่เหลือห้าศูนย์สามแปดเนี่ย มา มาเลขแบบ มาใกล้กันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะตัดเนี่ย ไม่อยากให้ตัด แต่ถ้าเกิดเป็นเลขที่เป็นเลขเน้นขอให้เน้นห้าดีกว่านะคะมันก็จะมีเลขสามห้า ห้าแปด ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้า ส่วนชุดคำนวณนะคะชุดนี้ที่เราลงให้ก็คือจะเป็นหนึ่งสามห้าซึ่งตัดสามตัวท้ายออกมาก็จะคือ ก็คือเลขหนึ่งสามห้านะคะแล้วจับเป็นชุดก็จะเป็นแปดหนึ่งสามห้าชุดนี้ลงเลขคำนวณให้นะคะก็จะมีวิธีการแสดงการว่า คิดมาจากสูตรไหนนะคะตัวนั้นนะส่วนสามตัวนะสามห้าแปด บังเอิญเนาะไปตรงกับหวยไทยที่ แปดห้าสาม สามห้าแปด น่าจะเป็นงวดหนึ่งมีนานะคะอ่ะใครมองว่าเลขนี้ไม่น่าจะซ้ำกับหวยไทยก็ตัดออกนะคะเพราะว่ามันบังเอิญไปตรงกันถึงจะ ตำแหน่งไม่ตรงนะคะแต่ตัวเลขมาครบชุดเลยอาจจะเลี่ยงไปจับชุดอื่นนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นศูนย์ห้าแปดแทนก็ได้นะคะหรือว่าเป็นหนึ่งห้าแปดเพราะว่าเราไม่ได้จับให้ในชุดนั้นที่พูดถึงแล้วก็ ถ้าไม่ชอบเลขห้านะคะ ก็ปิดห้า ปิดตำแหน่งที่ห้า ก็จะเหลือแค่สี่ตัวเลข ซึ่งจับไปจับมาก็จะเหลือแค่หกชุดนะคะ มันก็จะไม่ได้ดูมากเกินไป สำหรับสี่ตัวนะ เราจับให้สองชุด ก็คือชุดนี้เป็นเลขคำนวณ แล้วก็ชุดนี้เป็นเลขที่ตัดห้าออก ส่วนใครที่จะตัดหนึ่งออกนะคะ มันก็จะเหลือเลขศูนย์ห้าสามแปดนะคะ ก็จะได้เป็นเลขแปดศูนย์สามห้า เลขจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ แปดศูนย์สามห้า ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดจะตัดหนึ่งออกนะ ก็จะได้เป็นเลขชุด แปดศูนย์สามห้า ตามหลักที่ปักไว้ให้เลยนะคะ ก็สั้นๆสำหรับแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง ภาวนาว่าไม่อยากให้เขาเบิ้ลแล้วนะคะ เบิ้ลมาสามงวดติดนะ ไม่อยากให้มีงวดที่สี่เลยนะ จับตัวเลขยากมาก แล้วก็ช่วงหลังๆยอมรับเลยว่าที่ไม่ลงเลขวิ่งให้ เพราะว่าสูตรตอนนี้กลายเป็นสูตรระยะสั้นเกือบหมดเลยนะคะ ก็จะมีเต็มที่มากที่สุดคือห้างวดนะคะ แล้วก็หลุด แล้วก็หลุด เพราะว่าหลังๆถ้าเกิดเขาออกเลขเบิ้ลมากๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะแบบเก็บสูตรต่อได้นะคะ สูตรมันก็จะหลุด แล้วก็ต้องคำนวณขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ฝากไว้ดูสำหรับเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ไม่สามารถจะฟันธงได้จริงๆค่ะ หลังๆเราบอกเลยเราไม่มั่นใจ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับการจับรางวัลของหวยลาวนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรแล้วกันนะคะ สำหรับในงวดนี้ก็สรุปตามนี้นะคะ เลขทั้งหมดห้าตัว หนึ่งศูนย์ห้าสามแปด นะคะ ภาวนาให้มันเข้า ส่วนใครที่มีคำถามในใจว่า แล้วเลขเด่นสุดของงวดนี้ล่ะ คืออะไร เลขเด่นสุดของงวดนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเป็นสี่นะคะ เอาตรงๆเป็นเลขสี่ คือกลุ่มที่มามากที่สุดนะคะ ก็ลองดูถ้าเกิดมันกลับมาออกตัวเลขที่เป็นเลขเด่นของเรานำตามสูตรเนี่ย อาจจะขอเปลี่ยนแนวทางการจับตัวเลขใหม่นะคะ ก็สรุปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ